และนี่นะคะเราก็มาถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วค่ะ เรากำลังจะไปนั่งรถอะไรลูก รถไฟฟ้า ไปสถานีเอกมัยนะคะ ไหนวิ่งไปหาป้าป้าหน่อย วิ่งไปหาป้าป้าเลย เราก็มาถึงรถไฟฟ้าแล้วค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของคามิวอีกนะคะ ที่ได้มานั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกในชีวิตเลย ตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นไหม เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะ นี่วันอยู่กับป๊าป๊า
ทำไมด้วยครับ
ต่อไปนะคะ
เด็กด้วยครับ
น้องสูงเท่าไหร่คะ เก้าสิบเจ็ด
เก้าเจ็ด
เดี๋ยวอุ้มน้องเข้าระบบนะคะ บอกไปคะ ไปเลยไหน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  โอ้ ที่ตรงนี้เหรออ้าว นี่ อ่ะลูกอ่ะ นี่ไงป๊าป๊าอยู่นี่ไง
เมื่อก่อนนะไม่มีแค่อะไรวะ
วัน วัน
แค่สุดท้าย
อันจ๋าดีใจไหม โอ้ยมาเร็ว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  ไปเร็วไปเร็ว ว้าวรอก่อนลูกรอตรงนี้รอตรงนี้ มาแล้วมาแล้ว รถไฟฟ้ามาแล้ว ไปลูกไป อ่ะลูกเกาะนี่ อ่ะจับนี่จับนี่
ชอบนั่ง
อ้วน
เธอก็ไปนั่งกับลูก
อยู่
Next station เอกมัย
นั่งรถไฟฟ้าอยู่เหรอ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงสถานีเอกมัยแล้ว ใช่ไหม เราอยู่บนรถไฟฟ้านะ เดี๋ยวลงสถานีเอกมัยแล้วเราก็จะไปท้องฟ้าจำลอง จะได้ไปเล่นของเล่นแล้วนะ โอ้ยมีแบบเบบีด้วย
อะไร
ดูนั่นดิเขาเขาให้เบบีนะ
เออ
จีเบบี จีเบบีทำไม
นอน เขาเลย
ไป เราถึงสถานีเอกมัยแล้ว ไปเลยลูก <laughs> เบบีของแม่นะใช่ไหม เบบีของมามีเหรอ นี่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 เป็นลูกลิงเลยเกาะเป็นลูกลิงเลย อ่ะ ว้าว เราออกมาแล้ว